เอาละสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม sdorica Aurora กันนะครับผม คือวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครของ Dagger นะครับ Dagger SP โดยที่ว่าการรีวิวเต็มๆเนี่ยจะอยู่ใน live stream นะครับผม ซึ่งผมไลฟ์ไว้ไปวันพุธไหนก็ไม่รู้ ลองย้อนดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าอยากดูเต็มๆ แต่ทีนี้ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปสั้นๆนะครับว่าตัวมันเป็นยังไงมันน่าหาไหม เก่งหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าจากการที่เรา live stream ไปบอกตรงๆว่าตัวมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อให้ Enhance 2 มามันก็ไม่ได้ช่วยให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้แบบ full option ของมันจริงๆนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ลักษณะตัวละครกันก่อนนะครับผมก็คือ Dagger SP เนี่ยมีพลังโจมตีอยู่ที่ 8,049 แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 33,583 นะครับ ใช้ 8 off ในการฟื้นคืนชีพ และ Dagger อยู่ในตำแหน่งสีขาวนะครับ เป็นตัว ตำแหน่ง support แต่ว่ามันเป็นตัวทำ damage หลักนะครับ ทีนี้ เราต้องมาดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับ ว่าทำไม พอเวลามันมี skill แบบนี้แล้วผมถึงบอกว่ามันควรเหมาะ กับไปอยู่ Advisor มากกว่า และตัวมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เอาละในส่วนของ skill นะครับ Advisor เมื่อเพื่อนในทีมได้รับ buff Rage จะได้รับ buff Enhance นาน 2 turn และถ้าโดนโจมตีจะลด damage ที่ได้รับลงด้วย โดยที่ถ้ามีการ Enhance 2 นะครับผม จาก Enhance ที่อยู่ 2 turn จะนานขึ้นเป็น 3 turn และลด damage ที่ได้รับลงจาก 15%เป็น 20%ต่อ stack ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี stack ถึง 3 stack แสดงว่ามันจะอึดมากๆนะครับ แล้วก็ได้รับ buff การโจมตีที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ทีนี้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า buff Rage เนี่ยมันไม่สามารถได้รับ buff Enhance เพิ่มจากการโดนโจมตีนะครับ หมายความว่ามันจะต้องได้รับการ ร่าย skill ใส่เท่านั้นถึงจะได้รับ buff Enhance เพิ่ม เอาล่ะในส่วนของ Passive Skill นะครับ เมื่อเริ่ม turn แรกร่าย skill 3 off 1 ครั้ง และเมื่อจบการต่อสู้ buff Rage จะไม่ถูกลบออก Passive Skill นี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ต่อให้มีการ Enhance 2 ก็ตาม ทีนี้ ในส่วนของ skill ที่ 1 นะครับ ใช้ 1 off โจมตีศัตรูทุกตัว และถ้าเกิดว่ามีการ Enhance 1 นะครับ ถ้าศัตรูทุกตัวนะครับ ย้ำนะครับศัตรูทุกตัวมี taunt จะ buff Enhance ให้ตัวเองนาน 2 turn หมายความว่าถ้าศัตรูไม่ติด taunt enhance มาก็ไม่ได้มีผลใดๆนะครับ ก็คือจะเป็นการโจมตีธรรมดาเท่านั้น เอาละ skill ที่ 2 นะครับ จะใช้ 3 orb เป็นรูปตัวตั้งฉากนะครับ จะมีการ buff rage นาน 3 turn และ Dagger จะร่าย skill 1 orb หลังจากที่ร่าย skill ถ้า buff rage ในทีมรวมแล้วได้ 9 stack Dagger จะร่าย skill 4 orb 1 ครั้งนะครับผม หมายความว่าทุกตัวต้องติด 3 stack หมดอะซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ ต่อให้ตัว buff rage ที่เราสามารถให้ได้กับเพื่อนทั้งทีมก็จริง และก็มันให้อยู่นานตั้ง 3 turn แต่มันก็เป็นการบอกอีกว่า Dagger จะต้องเป็นคนร่าย skill เท่านั้นทั้ง 3 turn และจะต้องร่ายไปตลอดนะครับ เพื่อให้มันติด 9 stack ตลอดเวลา อันนี้คือปัญหาข้อที่ 1 แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ enhance 2 ขึ้นมาเนี่ย หลังจากร่าย skill ถ้า buff rage รวมแล้วได้ 6 stack นะครับ จะร่าย skill 1 orb นะครับ แล้วฟอร์มที่เป็นจากตัว L จะกลายเป็น free form ทันทีก็สามารถไล่ลากเป็นอย่างอื่นได้นะครับ แล้วทีนี้ไอ้ skill 1 orb เนี่ยที่ว่า รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่เล็งนะครับ ตัวเพื่อนที่เลือกจะร่าย skill 1 orb นะครับ จะไม่ใช่ตัว Dagger ที่เป็นตัวร่ายเองเอาล่ะทีนี้ไอ้ข้อนี้มันดีขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าดูดีอะไรสักขนาดนั้นเอาละทีนี้มาดูในส่วนของ skill ulti นะครับ ก็คือจะเป็น4 orb แนวตรงเท่านั้น โจมตีศัตรูทุกตัวที่เลือกพร้อมเปลี่ยนสี orb เป็นสีอื่นนะครับเอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนสี orb อื่นจากสีอื่นเนี่ยเป็นสีขาวจำนวน 3 ลูก เมื่อร่าย skill ถ้ามี taunt ถ้าศัตรูมี taunt ทุกตัวนะครับ buff Tank Up ให้กับเพื่อนในทีมนาน 3 turn และสั่งให้ตัวนั้นร่าย skill 2 orb 1 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่ามีการ enhance 1 นะครับ เพิ่มความแรงของ skill ขึ้น และก็บวก Tank Up จาก 3 turn เป็น 5 turn เอาจริงๆนะผมมองว่าตัว Tank Up เนี่ยสำหรับผมมันไม่ค่อยเท่าไหร่ มัน sup ทีมไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกสำหรับ Tank Up นะครับ และอย่างหนึ่งถ้ามันไม่มีตัว Armor Chip ร่วมด้วยเนี่ย การมีเกราะมันช่วยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันถ้าเกิดว่ามี heal มันจะช่วยได้ดีกว่านะครับ และอย่างหนึ่งถ้ามัน buff แค่ตัวเดียวด้วยตัวที่เลือกเท่านั้นนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าจะให้ skill มันได้ใช้งานอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ ศัตรูทุกตัวต้องมี taunt แล้วจาก skill ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ย Dagger ไม่มีการแจก taunt ให้ศัตรูเลยแม้แต่นิดเดียว หมายความว่าจะต้องใช้เพื่อนในการช่วยแจก taunt เท่านั้นนะครับผม แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต่ออีกนะครับ เดี๋ยวเราแยกเป็น Advisor กับ skill อื่นๆ ถ้ายืนเป็นตัวหลักนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า skill Advisor เนี่ยมันเพิ่มทั้ง damage เพิ่มทั้งความถึกให้กับทีม มันแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ที่มีการเพิ่มความถึกให้กับทีม แต่ว่า ตัวละครนั้นจะต้องมีตัว Vigilance ซึ่ง Vigilance จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้า stack สูงๆเนี่ย มันโอกาสโดนโจมตีน้อยมากอยู่แล้วครับ ฉะนั้นทีมมันค่อนข้างจะอึดไปในตัวอยู่แล้ว ทีมที่มี Vigilance แต่ว่าถ้าทีมมี Rage เนี่ยมันหลบไม่ได้ และมันต้องการให้ตัวเองโดน damage ด้วย เพราะว่ามันจะได้ buff Rage ได้สูงขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มความแรงของ damage แต่ทีนี้พอได้รับการลด damage มาแล้วเนี่ยทำให้ทีมนั้นสามารถรับ damage ได้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นผลดีมากกว่านะครับ แต่ทีนี้พอมายืนเป็นตัวหลักแล้วเนี่ย อย่างที่ว่าแจก taunt ก็ไม่มี แล้วการจะต้องให้ Dagger ไล่ skill คนเดียวเนี่ยทุก turn เนี่ยถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย เพราะว่าจะต้อง มี buff rage stack ถึง 9 ก่อนถึงจะบังคับใช้4 orb ได้นะครับ พอใช้4 orb ปุ๊บถึงจะมีเปลี่ยนสีลูกแก้ว skill เป็นสีขาว แต่เวลามันเปลี่ยนมามันก็เปลี่ยนแค่ 3 หมายความว่ายังไงมันก็ต้องใช้แค่ 3 เท่านั้นแหละ มันใช้เกินนี้ไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายมันก็จะไม่พอนะครับ หมายความว่าการใช้4 orb หรือ skill ulti เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ไม่ควรใช้อย่างแรงนะครับผมแล้วก็ ตัวสี orb ที่เปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนจากซ้ายบนวนออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้ถ้าคุณไม่ enhance เลย แล้วไม่มี orb ขาวที่อยู่ด้านล่าง บอกเลยว่าแทบจะหมดสิทธิ์ใช้ skill 3 orb นะครับ คือยังไง3 stack นี่หลุดแน่ๆ นอกจากว่าคุณจะมีทีมที่จะช่วยเหลือนะครับผมนั่นก็คือ หนึ่งเลยนะครับก็คือตัว Law นะครับ SV อยู่ในตำแหน่ง Advisor นะครับ จะช่วย ในการประคอง Buff Rage ให้ได้นะครับ แต่ทีนี้ เหมือนเดิม ถ้าคุณ ได้ orb ได้เรียงมาไม่สวย นั่นก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาอีก นะครับ ก็เลยจะต้องมี High ติดด้วย แล้วทีนี้ในส่วนทีมตรงนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่า การที่จะให้ตัว มีติด taunt นะครับศัตรูติด taunt ทุกตัวเนี่ยตัวแจกอ่ะมันมีอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ในตำแหน่งดำมี 2 ตัวนั่นก็คือไนเจล SP แล้วก็ตัวฟาติมาร่าง SSR นะครับผมแต่ ฟาติมาต้องโดนโจมตีก่อน และ ตัวไนเจล จะต้องทำการสั่ง skill ให้เรียบร้อยนะครับผมออก skill ไล่ skill ไปก่อนเพื่อให้มี buff charisma เพราะว่าการที่จะแจก taunt ให้ได้ ตัวไนเจลเอง ต้องเกิดจากการร่าย skill ที่เป็น Passive Skill เท่านั้น ถ้าร่าย skill ธรรมดาศัตรูไม่ติด taunt นะครับฉะนั้นเราจะต้องแปะ buff charisma ไว้ที่ orb ให้เรียบร้อยก่อน และให้ Dagger นั้นใช้ orb ที่มี charisma 2 orb นะครับ แค่นี้ก็ดูยุ่งยากมากแล้ว ถัดมาตัวฟาติมาจะต้องโดนโจมตีเท่านั้นถึงจะแจกให้ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตำแหน่งหน้า ถ้าเราเอารอ SP มายืนตำแหน่งหน้านะครับ โอเค เป็นตัวที่แจก buff ได้เหมือนกัน แต่ต้องไล่ skill 2นะครับ ต้องไล่ skill 2ก่อน ดังนั้นแล้วการที่เราสาใช้ Passive Skill เพื่อให้ติด buff Rage ตั้งแต่แรก ก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ได้ ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเต็มที่นะครับ เราก็ต้องไล่ skill 3 ครั้งติดเหมือนเดิม นะครับ จากถ้าเกิดว่าเริ่มตอนแรกเนี่ย เรามาไล่มาแล้ว 1 ครั้งใช่ไหม แล้วเราไล่อีก 2 ครั้ง โอเค ครบ 9 stack ปุ๊บพอพร้อมเข้า combo ได้เลย กลายเป็นว่ามันก็ต้องเสียเวลาไล่ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม ถัดจากนั้น นะครับ ทีมนี้การ support นั้นแย่มากๆ ผมเลยแนะนำเอาเชอรี่เป็นตัว support ทีม นะครับ เพราะว่าเชอรี่เองเนี่ยมีความสามารถในการทำ damage และก็ในการ heal ทีมด้วย นะครับ ถ้ากรณีจำเป็นจริงๆ ก็ใช้ skill ulti ของเชอรี่ในการ heal แต่ถ้าเกิดว่า ต้องการทำ damage แล้วทุกอย่างเข้า condition หมดเลย ก็พอยไว้ที่เชอรี่ก็ได้ เพราะเชอรี่สามารถทำ damage หมู่ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานโบ หรือว่าตัวมิรันดา SB หรือตัวคาเรน SB เอง ลิซ่า SP พวกนี้เป็นการเสริมเท่านั้นนะครับผม ตัว ของยานโบนั้นโอกาสที่มันจะติด3 stack มันค่อนข้างที่จะบังคับว่ามันต้องติด ฉะนั้นแล้ว มันจะทำให้ยานโบนั้นใช้ skill ได้ตลอดนะครับผม ส่วนตัว มิรันดานะครับ เวลาได้ buff Rage แล้วจะโจมตีเป็นพิเศษ ซึ่งเป็น Passive Skill นั้นออกไปใส่ตัวที่เลือกนะครับ ส่วนคาเรนก็เป็นการเติม damage เสริมเข้าไปนะครับ เป็นแบบ True Damage ส่วนลิซ่าช่วยในการเคลียร์ orb ทองออกนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีเกราะมีอะไรสามารถรับ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆมีเท่านี้เลยสำหรับการยืมเป็นตัวหลักนะครับ บอกตรงๆว่าใช้ยากมาก ไปลองดูในอันนี้ย้ำอีกทีนะไปดูใน live stream ดูนะครับ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันจะเห็นชัดเจนมากว่ามัน ใช้ยากจริงๆ ไม่ว่าผมจะลองใช้ทีมไหนก็แล้วแต่ เอาละแต่ถ้าเกิดคราวนี้ถ้าเป็นตัว Advisor ทีมมันจะเป็นยังไงนะครับ พอมาดูว่าถ้า ตัว Dagger อยู่ใน Advisor แล้วเนี่ย ทีมที่แนะนำนะครับ ก็จะมีตัวตำแหน่งขาวจะเป็นชิวกิกับอิซุมิ ซึ่งชิวกินั้น คือมันเป็นตัวที่หาได้ง่ายเพราะว่ามันเป็น main character นะครับ มันสามารถเปิดจากตู้เขียวก็ได้ เปิดตู้ไหนก็ได้ มีโอกาสออกหมดนะครับ แต่ชิวกิ อิซุมิค่อนข้างหายากหน่อย ส่วนในตำแหน่งดำนะครับ ก็จะมีตัวมิรันดา SB ตัว High SB ก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นคาเรนเป็นตัวชาลิสก็ได้นะครับสองหน่อนี้เอาไว้เติม damage นะครับ ส่วนชาลิสก็ buff ได้ด้วย ส่วนตำแหน่งทองจริง ๆ แล้วต้องบอกว่ามันเป็นเน้นตำแหน่งทองนะครับสองตำแหน่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะฟรีๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกหยิบมาได้มันก็จะเก่ง ประมาณนี้ ส่วนสีทองนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวเซโนสุเกะนะครับ แล้วก็อย่างมิรันดา SP เหยา นะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้ค่อนข้างเยอะจริงๆที่ผมใส่มาแค่นี้เพราะว่าพวกนี้เป็นตัวที่โดดเด่น เท่านั้นเองนะครับ แต่เหยาเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมาก แล้วก็ส่วนเซนโนเป็นตัวที่หาง่าย นะครับ นั่นแหละคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วอย่างทีมพวกนี้มันมี combo กันในตัวอยู่แล้ว จริงๆ อย่างเช่นตัวถ้าเราหยิบ มิรันดา SB นะครับผม ทีมที่ปกติแล้วจะเป็นดีแลนชิวกิแล้วก็มิรันดา SB เอา ตัว Dagger มาเสริมเป็นเพิ่ม damage ก็ได้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัว rune นะครับ เพื่อที่จะให้ ตำแหน่ง ของชิวกิแล้วก็มิรันดานั้น ทำให้ combo นั้นมันทำ damage ได้หนักขึ้น ต้องบอกว่าทำ damage ได้แรงจริงๆ ก็ลองไปดูในไลฟ์ดูนะครับ ก็เลื่อนๆดูก็ได้ แล้วก็จะเห็นคร่าวๆ แล้วบางทีมันก็จะเกิดคำถามเกิดขึ้นนะครับว่า อ้าว อาทิตย์นี้มันก็ติด Meta WT ไม่ใช่เหรอ ถูกต้องครับใช่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวนะครับ เอาละครับนี่เป็นทีมและด่านที่ผมเอาไปลงนะครับ ผมจะเห็นว่ามันติด Meta WT ในอาทิตย์นี้นะครับ แต่ ที่มันติดได้เพราะว่า Condition ที่ใช้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนุนมาก ๆ ให้ใช้ตัว Dagger SP นะครับผม ซึ่งผมมองว่าถัดจากเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเปลี่ยน Condition ออกไปปุ๊บเนี่ย หลุดแน่นอน1,000,000%นะครับ กลายเป็นว่าตัวมันอ่ะมันไม่น่าปั้นอะไรขนาดนั้นอ่ะ แล้วต่อให้ปั้นมา มันก็ไม่ได้ใช้ง่ายด้วย คำถามคือควรจะปั้นหรือไม่ ควรจะเปิดหาไหมผมบอกเลยว่าปั้นนี่ไม่ต้องปั้นก็ได้ เอาจริงๆนะไม่ต้องปั้นหรอกคือตัวมันไม่ได้แบบว่าเหมาะกับการเอาไปลงอะไรขนาดนั้นนะครับคือ ไปได้ไหมไปได้นะครับแต่ว่ามันไปยาก ตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะว่าการจะเก่งเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะต้องมีตัวละครใหม่ๆที่สามารถ support ตัว Dagger ได้มากกว่านี้นะครับมันถึงจะทำ combo ได้ดีเพราะว่าตอนนี้ combo นั้นยังออกยากอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าเกิดเข้า combo แล้วมันน่าจะเก่งขึ้นเยอะ นะครับ ส่วนถ้าเปิดมาเปิดดีไหม เปิดหาก็ได้นะครับแต่ก็เปิดมาแล้วก็ไม่ต้องปั้นได้มาก็อัดแค่เลเวลก็พอแล้วให้มันไปอยู่ใน Advisor ก็ได้นะครับ ก็ลองดูในไลฟ์เอา นะครับว่าแต่ละทีมมันเป็นยังไงเพราะว่ามันมีจำนวนตัวค่อนข้างเยอะมากนะครับทีมที่ผมเอาไปเล่นดูเยอะมากๆจริงๆ เอาล่ะก็ถ้าให้คะแนนนะผมให้ประมาณ7คะแนน นะครับเพราะความยากของมันความยากในการใช้ damage ที่ไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้น นะครับผม คือ ถ้าดวงไม่ดีจริงๆ ก็ combo ไม่ออก damage ไม่ขึ้น ทีมตายง่ายต่างหาก ถ้าไปยิงตัวหลักนะครับแต่ว่ามันยังได้คะแนนมาถึง7เนี่ยเพราะว่าการที่ Advisor มันค่อนข้างดีมากๆนี่แหละครับเอาล่ะ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเปิดหรือเปล่าหรือยังไง ถ้ามีเพชรนะครับแล้วตัว ก็เลยนะตัวยังได้ไม่ครบนะครับในส่วนของ MZ ไปเปิด MZ มันครบก่อนนะครับเหลือๆแล้วค่อยมาเปิด Dagger แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเหลือเยอะจริงๆค่อยมาเปิด Dagger นะครับผม ไม่งั้นก็ต้องรอ ตอนช่วงใกล้ๆหมด นะครับใกล้ๆหมดเวลาที่ตู้กำลังจะหลุดนะครับคือตอนนั้นเนี่ยพอตู้กำลังจะไปแล้วเนี่ยเขาจะเปิด อะไรนะ เปิดแนะนำตู้ใหม่ก่อนอยู่แล้วประมาณสัก ข้อมูลทั้งหมดน่าจะออกก่อนประมาณ 2-3 วันนะครับจากนั้นก็ลองดูว่าถ้าตัวใหม่มาแล้วมันดูแล้วมันน่าจะเข้ากันค่อยเปิดตู้นี้อีกทีกันก็อีกทีนึงก็ได้ นะครับจะได้แบบไม่เสียอารมณ์จนเกินไปถ้าเกิดว่าเอามาแล้วแบบมันทำอะไรไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนบางตัวนะครับที่แบบว่าเอามาตอนแรกยังต้องรอการ combo อยู่แต่ว่า ตัวมันเองก็มีความเก่งในตัวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรอ combo ขนาดนั้น มันก็ยังมีอยู่นะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันครับผมถ้าเกิดว่ามีคำถามใดๆเนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วผมจะกลับมาตอบให้นะครับแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ